อิจฉาเขาจูงมือกัน อิจฉาเขาหอมแก้มกัน แต่ทำไมตัวฉันจึงไม่มีสิทธิ์อย่างเขา
จับตะกร้อลูกก๋วยเตี๋ยวมากกว่าจับไมค์ร้องเพลงแล้วค่ะ แต่ถ้ามีโอกาสก็ยังขอร้องเพลงสร้างชื่อ เพลงอิจฉาให้ลูกค้าร้านก๋วยเตี๋ยวได้ฟังกันสักหน่อย ศร อิจฉาบอกว่าโควิด สิบเก้า ทำไร้งานร้องเพลง จนสองปีมานี้เสียรายได้ไปเป็นล้าน แต่จะอยู่เฉยๆก็ไม่ได้ ต้องควักทุนที่เหลืออยู่เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเฮงราชวัฒน์ที่เมืองทองธานี เพราะยังมีครอบครัวที่ต้องดูแล
คุณผู้ชมคะถ้าเราเดินนะคะผ่านตึกนี้ค่ะคอนโด ซี หก ของเมืองทองธานีอาจไม่รู้ว่าด้านหลังคือร้านก๋วยเตี๋ยวของศิลปินดังยุค เก้าสิบ พี่ศรนะคะเจ้าของเพลงอิจฉาค่ะแน่นอนว่าช่วงนี้ก็โควิดค่ะรับงานร้องเพลงไม่ได้แล้วก็ผลงานเพลงก็ยังไม่สามารถปล่อยได้ในช่วงนี้ด้วยเลยเอาดีในการเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวซึ่งเป็นงานถนัดเดิมที่ช่วยคุณแม่ลวกในวัยเด็กอย่างน้อยค่ะก็มีรายรับเข้ามาบ้างในช่วงนี้ค่ะ
พอบอกพี่ศรขายก๋วยเตี๋ยว แฟนเพลงอาจแปลกใจค่ะ เพราะดูไกลตัวมาก แต่จริงๆแล้วพี่ศรบอกว่าอยู่กับหม้อก๋วยเตี๋ยวมาตั้งแต่เด็ก เพราะคุณแม่เคยเปิดร้านขาย ในช่วงที่ไร้งานดนตรี สูตรก๋วยเตี๋ยวของคุณแม่เลยกลายเป็นต้นทุนใหม่ของชีวิต โดยพี่ศรใช้เวลาเกือบสองเดือน เรียนรู้ใหม่ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นการลวกเส้นให้นุ่ม ปรุงซุปให้กลมกล่อม ต้มเนื้อให้เปื่อย ในวัย สี่สิบสาม ปีแบบนี้ พี่ศรมองว่าชีวิตต้องเริ่มและเรียนรู้ใหม่ได้เสมอ
สอนคะ
นะ
เอาเป็นเส้นเล็กค่ะ
เล็กนะครับ
เนื้อเนื้อเปื่อย
โอเคครับ
ให้แฟนคลับดูเลย
โอ
น้ี่ได้มาแล้วค่ะ
ครับเรียบร้อยครับ
น่ากินมาก
อ่ะจริงๆแล้วมันผมจะไปตามงานแฟร์ก่อน
อ่า
ตอนแรกอ่ะจะเป็นจะเป็นก๋วยเตี๋ยวคือแต่แต่ใช้ชื่อเดียวเดียวกันเลยคือเฮงราชวัตร
เพลงราชวัตร
ครับก็คือ เราก็ไปเปิดไปเปิดแบบตามงานแฟร์อ่าสมมติมีงานวัดสิบวันอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปเปิดสิบวันแล้วก็สมมติมีงานอ่า งานอะไรประจำปีเราก็จะไปเปิดสิบวันไปทุกที่ในในประเทศไทยครับแล้วก็ ไปก็เนาะก็มีคนทั้งจำได้บ้างจำไม่ได้บ้างบางคนก็เสิร์ฟอยู่สิบวันแล้วเอาเพิ่งมาดู <laughs> อ้าวพี่ศรนี่หว่า
ก๋วยเตี๋ยวอร่อยอยู่แล้ว
ค่ะ
ก็บางคนไม่ทราบว่าเป็น ร้านของพี่ศรต้องใช้ป้ายตัวเองมาติดต่อหน่อยใช้ใช้รูปตัวเองมาติดต่อเออ เจ้าของเพลงอิจฉาคุณศรวันนี้มาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวตรงนี้นะครับฝากทุกคนด้วยแค่นั้นเอง
สำหรับพี่ศรแล้วไม่ว่าจะไปทำอาชีพอะไรก็ตาม สิ่งที่สามารถบ่งบอกถึงความเป็นตัวเองได้ดีที่สุด คือการเป็นนักร้องค่ะ โดยสองเพื่อนซี้ ศร อิจฉา วิทไฮเปอร์ บอกว่าแต่งเพลงเอาไว้เยอะมาก และมีแนวคิดจะเปิดค่ายเพลงเป็นของตัวเอง ซึ่งอาจต้องรอสถานการณ์โควิด สิบเก้า ดีขึ้น อาซือรีมามะ ThaiPBS รายงาน
ใจปลาซิวทุกทีที่เจอเธอ แก้มแดงแดงของเธอทำหัวใจละลาย